สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขึ้นตาลนะคะเนี่ย นี่ค่ะ ตาลที่พี่เขาโรยลงมาแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ ถึงฤดูตาลกันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เรามาช้าไปนิดนึง พี่พานเขาตอกถอยขึ้นไปรอแล้ว นี่นะคะ อยู่เป็นยอดแล้วนะคะน่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เรามีหน้าที่ปลดเชือกให้พี่เขานะคะ นี่เราจะขึ้นสองต้นนะคะ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ นี่ค่ะ มีต้นละไม่เยอะค่ะ ต้นประมาณเจ็ดแปดทลาย เป็นตาลหัวลมนะคะ เดี๋ยวมารอดูตอนพี่เขาโรยลงมาค่ะ นั่นนะคะ ตาลกำลังจะลงแล้วค่ะ ต้องใช้เชือกโรยลงมานะคะ ถ้าฟันทิ้งลงมานี่จะเฉาะรอนไม่ได้เลยรอนจะแตกหมดเลยนะคะ นะคะ ลงมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปลดเชือกกันค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโรยยกพั่วนะคะ ไม่ใช่ทีละทลาย อันนี้เขาเรียกทั้งพั่วเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้จะใช้รอนได้ค่ะ เฉาะรอนนะคะเนี่ย ส่วนลูกเขียวๆน้อยนี่ใช้หัวนะคะ หัวไปแกงค่ะ แกงกะทิต้มยำพริกได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอดูทลายต่อไปค่ะ ตอนนี้กำลังทำการมัดทลายตาลอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เสื้อน้ำเงินตัวนี้น้อยนะคะ ตัวนี้สูงมากค่ะ ถอยประมาณสามสิบกว่าลูกค่ะ กำลังฟันค่ะ จะฟันยากนะคะ เพราะว่าขั้วตาลจะเหนียวค่ะ แล้วก็ช่วงกาบนะคะคมมากเลยค่ะ ถ้าพลาดโดนนี่ไม่ได้เลยนะคะ ฟันขาดนะคะ กำลังค่อยๆโรยลงมานะคะ อันนี้ก็โรยแบบยกพั่วเหมือนกันนะ ไม่ทลายนะคะ วันนี้ก็จะมีหัวเยอะหน่อยร้อนไม่เท่าไหร่ ตาลหนึ่งพั่วนี่หนักประมาณยี่สิบโลนะคะ ถ้าโรยไม่เป็นนี่ถึงก็แบบนิ้วขาดได้นะคะ ถ้าค่อยๆฟันกาบโรยค่ะ นะคะ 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 ต้นนี้ได้สามพั่วค่ะวันนี้ นะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาแก้เชือกกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอมีดจาก พี่พานนะคะ แล้วก็มาฟันเป็นทลายค่ะ พี่พานได้หย่อนมีดลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมีดเฉาะตาลนะคะ มีดแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนใช้มีดเหน็บบางคนใช้มีดอิโต้ แล้วแต่ความถนัดของ คนสับนะคะ นี่ค่ะ มีดที่พี่พานใช้นะคะ เล่มนี้นะคะ ใช้ทั้งหาผึ้งเฉาะตาลค่ะ ต้องโรยลงมาถ้าถ้าโยนลงมานี่ก็มีดจะคดหรือว่าบิ่นได้นะคะ เดี๋ยวมารอตอนพี่พานถอดทอยลงมาจากต้นนะคะ ตอกทอยขึ้นตาลก็เหมือนตอกตีผึ้งนะคะเนี่ย นี่ค่ะลูกทอย ตอกขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเนี่ย เห็นไหม ตอกขึ้นไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ถอนลงมา จะก้าวยาวก้าวสั้นแล้วแต่ความสูงของคนขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราดูตอนลงค่ะ นี่นะคะกำลังถอดทอยลงค่ะ เห็นไหมคะ ทอยนี่ต้องถอดลงนะคะว่าแพงค่ะ ลูกละยี่สิบบาทนะคะ ถ้าขึ้นทิ้งทุกต้นนี่ไม่ไหวค่ะ เห็นไหมคะ